ก็สวัสดีเพื่อนๆยามเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งณอุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะครับ วันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งนะครับ จะพาไปดูน้ำตก อะไรนะคลองก้างปลาเหรอครับคลองปลาก้างนะครับ อยู่ใกล้ๆอุทยานน้ำตกเขาชะเมาเนี่ยครับ บรรยากาศยามเช้าก็ เงียบสงบดีครับ ตอนนี้ผมก็เก็บของนะ กำลังจะเดินทางนะครับ เดี๋ยวกินกาแฟกินอาหารเช้าก่อนนะครับ ไปครับเพื่อนๆ เป้าหมายต่อไปคือน้ำตกคลองปลาก้างนะครับ ตอนนี้ก็เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวเดินทางครับ ก็ เวลาใช้พื้นที่ของเขาแล้วก็ต้องเก็บขยะให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ไป อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาตอนเช้าครับ ตอนนี้เวลา 6:30 นะครับ 6:30 น.เงียบสงบนะครับ แต่บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากเลยครับ นี่ก็น่าจะปล่อยได้ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ในเขตอุทยานนะครับพี่
กำลังหาที่ปล่อยโล่งๆอยู่
โอ้พี่เขาเจอเต่าตัวเบ้อเร่อเลยครับ สุดยอดครับพี่สาธุ ในเขตอุทยานนะครับ เต่าเขาออกมาเดินเล่น ที่นี่เจ้าหน้าที่อุทยานใจดีมากเลยครับ
ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร
พูดจาก็เพราะนะครับ เช้าๆนะครับ ก็บรรยากาศเงียบสงบมากนะครับเดี๋ยวเราก็ทำบุญใส่บาตรกันนะครับก่อนเดินทางกลับชลบุรีนะครับ ก็ต้องเอาบุญทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ นิมนต์ครับ
ภิวาทนาสีลิส นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ให้ได้บุญด้วยกันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเพื่อนๆน้ำตกคลองปลาก้างนะครับ แยกหน้าไป ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:40 กว่านะครับ จะพาเพื่อนๆไปดูน้ำตกคลองปลาก้างนะครับยังไม่มีใครเขาตื่นกันเลยครับ ยังไม่เปิดเลยครับเพื่อนๆเขาเปิด 8 โมงนะครับ ฟาวเลยครับอดเห็นน้ำตกคลองปลาก้างนะครับเพราะว่าผมต้องกลับชลบุรี ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไม่ได้เห็นเลย เอาไว้ รอบหน้านะครับจะพามาชมน้ำตกคลองปลาก้างนะครับ ไปดูอ่างเก็บน้ำประแสนะครับเป็นอีกที่หนึ่งที่น่าเที่ยวของจังหวัดระยองนะครับหลังจากผมพลาด น้ำตกคลองก้างปลานะครับเขายังไม่เปิดนะครับเพราะว่ามันเช้าอยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมพามาดูคลองโพนะครับเนี่ยคลองไหลผ่าน เขาชะเมานะครับในอำเภอนะครับ เมื่อคืนฝนตกเลยน้ำป่าไหลหลาก น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ นี่คือคลองโพนะครับก่อนเข้าเขาชะเมานะครับ ไปเดินทางกันต่อครับเพื่อนๆ ข้างหน้านี้ก็จะมีหินภูเขาหินผาสวยมากเลยครับ ทางเข้าอ่างเก็บน้ำประแสนะครับ อีก1 กิโลครับก็จะเป็นทางดินแดงเข้าไปนะครับ เข้าไปในสวนยางนะครับเพื่อนๆ ก็มาถึง อ่างเก็บน้ำประแสนะครับเพื่อนๆ
ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
ก็ บรรยากาศดีมากเลยครับอ่างเก็บน้ำประแส แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเข้าทางไหนเพราะว่า อันนี้ก็เข้าได้นะครับแต่ว่าคงจะเป็นด้านหลังของอ่างเก็บน้ำครับ แต่กว้างใหญ่มากเลยครับ อ่างเก็บน้ำประแสก็จะเป็นอีกที่หนึ่งของจังหวัดระยองนะครับที่นักท่องเที่ยวจะแห่มาเที่ยวกันนะครับแล้วก็ มาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆกันนะครับ เพราะสวยงามมากครับ ติดภูเขาเลย และอีกด้านหนึ่งก็เป็นสวนยางของ ชาวบ้านนะครับคือ ได้ธรรมชาติเลยครับ ได้กลิ่นยาง เราพลาดจากน้ำตกคลองก้างปลานะครับ เพราะว่ายังเช้าอยู่เลย นี่ก็เพิ่งจะ7 โมงเองครับเพื่อนๆ ก็มาผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของอ่างเก็บน้ำประแสแล้วกันนะครับ บรรยากาศยามเช้าของเขื่อนประแสนะครับ ตอนนี้ก็7 โมงนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยว หรือชาวบ้านนะครับ ก็มา เที่ยวมาชมนะครับ มาถ่ายรูป แล้วก็ วิถีชาวบ้านนะครับ หาปลา แต่บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาเลยครับ สวยงามมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนยาง ติดเขาเหมือนกันครับนี่ดู อยู่ใกล้ชิดกับภูเขาเลยนะครับ แล้วก็เป็นสวนยาง ถือว่าสวยงามมากครับ ถึงแม้จะไม่ได้เห็นน้ำตกคลองก้างปลาครับ เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าจะกลับมาแก้มือนะครับ ที่น้ำตกคลองก้างปลานะครับ จะมาล่าน้ำตกให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ วันนี้เอาเขื่อนไปก่อนนะครับ เขื่อนประแสก็จะกว้างใหญ่มากครับเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆชอบใจทริปนี้ของผมนะครับทริป กลับบ้านนะครับ แวะเขื่อนประแสนะครับ อ่างเก็บน้ำประแสนะครับ ก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง pinya story level 2ของผมกันด้วยนะครับ คนชลพาเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ คลิปหน้าจะไปที่ไหน จะไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับ ก็ต้องติดตาม กันต่อไปนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดผมทิดแพงนะครับ ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ วันนี้เราก็ลากันด้วยภาพบรรยากาศสวยๆของเขื่อนประแสนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ